สวัสดีค่ะ มาเก็บมะม่วงกันนะคะ มาเก็บมะม่วง มะม่วงไข่คำ
คือบ่ตั้งกล้องทุกเทื่อ
อ่ะตั้งเลย
เนาะ
เรียบร้อย
มันบ่ให้กันถือให้บ่เฮ้ย
เอาไหม
ก็คือจะขาตั้งกล้องงามแท้นี่
หายหลานรักซื้อให้
ปอตัว กล้องหน้านี่กล้องหลังนี่
กล้องนะ
บ่
เห็นไหมคะโอ้ยบ่มีเข่า ต้องเข่าของนั้นนะเอาไว้เลยติ
บ่
เออ แค่นั้น
จ้า หลานซื้อให้
เอาไว้ทำอะไรที่จริงไม่อยากได้แบบ บ้าร้านครับ เรื่องมากจังเลยนะสิเดี๋ยวว่าเขาก็ซื้อ อันนี้ไปนั่นไปนี่เอาใส่ในกระเป๋าค่ะสิ ค่ะ มันน้อย เพราะของตัวน้อยแล้วมันบอกอันนี้น้อยกว่า
อันผู้แม่ใช่บ้าน ต้องเก็บจากฝ่ายมา
ว้าย
หาฝ่ายนะ นี่ต้องเก็บจากฝ่ายไป แล้วนี่เบิ่งยังนี่
อืม อืม
เบิ่งยังนี่
งุยคักๆเดี๋ยวนะ
เบิ่งแล้วฉันเบิ่งเบิ่ง
เฮ้
เบิ่งยังแถวนี้
เบิ่งแล้ว
ที่จะเบิ่งแล้วบ่
โอ้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว ต้องเบิ่งไงนั่นนะ
เบิ่งไง
แม่ขับไปเจ้าสักก่อนไหม กันตัวเองก่อน เอาคุณแมว มาเก็บมะม่วง มะม่วงไข่คำ มะม่วงไข่คำน้อยนะมะม่วงน้อยนะ เนี่ย เดี๋ยวจะของเฮา อ่ะสวัสดีค่ะ เอาพี่มันคง พี่ป้ามาเก็บมะม่วง ไม่รู้มันร่วงตอนไหนเต็มพื้นหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดู ก่อนเก็บเอาอีกแล้ว ก่อนเก็บเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันว่าขนาดไหน เดี๋ยวนะ
เคยกินไหมอร่อยที่สุดบอก
เนี่ย เขาจะบอกว่าเป็น มะม่วงที่เป็นยาเขาบอกว่าเป็นมะม่วงที่ พระท่านบอกว่าพระท่านพระกรรมฐานเนาะถ้าจะบอกว่าเป็นมะม่วงเป็นยา
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเป็นลูกเล็กๆแต่ว่ามันจะมี เนื้อมันไม่ค่อยเยอะ เนื้อมันไม่ค่อยจะเยอะขอบคุณค่ะนะคะ มา <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อนะคะแต่ละคนนะคะ เหยียบจน พี่ตู่เหยียบจนหมดแล้ว ดูเหยียบจนหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วไม่เหลือซากแล้ว
เขาไปเบิ่งต้นขึ้นไหมนะ ต้นไหน
เออ มีอีกต้นหนึ่ง เหยียบจน เละหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปวัด ไปถาดแล้วก็ให้คนที่อยากจะได้เนาะให้เขาเอาไป แต่ว่ามันต้องเราต้องเก็บแบบลูกมันที่มันแข็งๆนะคะ มันก็ เพราะว่ามันใกล้ถนนเนาะถ้าคนผ่านมาเขาก็คิดว่าเรา เอามาหาเห็ดที่ไม่ใช่จ้านะคะ มะม่วง เก็บมะม่วง เอาสักนิดนึง
ไปเข้าไปในป่าในลายใช่นะ อยู่ในป่านะ
ได้แล้วเข่งหนึ่งนะ ได้แล้วเข่งหนึ่ง
ได้เข่งสองเข่งสามนั่น
เข่งที่สามแต่นี่เข่งที่สามแล้วนะ เดี๋ยวจะคัดไซส์ เลือกลูกใหญ่ๆไปวัด ไอ้ทีนี้ก็ใครอยากจะได้ก็ มาเอา ออกไปไว้ให้ละ ให้เขาเลือกมาเลือกเอาทีนี้ ที่จริงเนี่ยถ้าสักวันประมาณวันอาทิตย์เนาะ ประมาณวันอาทิตย์เนี่ยมันจะพอดีที่มันร่วงลงมา
เราไม่ได้มาดู
จากต้นแต่ไม่มีใครมาดูขนาดใกล้ ใกล้บ้านตรงนี้นะนี่
โอ้ ให้เพิ่นมาเบิกดูตรงนี้นะ เอามาถือเยอะแค่ จะไปถือให้ดูก่อน เมื่อยก้มแล้วเช้าเช้า เช้าก้มแล้ว
จริง ให้แม่อยู่บ้านคนเดียวเลยนะนี่มาเก็บ
อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนี่ มาเก็บก่อนสิแดดออกนี่
โอ้เหรอคะ ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ มันสุกหมดแล้วนะ ไม่ใช่มันดิบนะ คุณจะบ้ามันสุกหมดแล้วนะ
นี่ ขออนุญาตยืน เพราะไปเก็บทางแดดมา เพราะว่าเขาเก็บทางพุ่นก็เขาเก็บแดดมาแล้ว เมื่อแล้วฟังนะ ไม่เห็นชัดไหมตัว
ชัด ขอบคุณค่ะมาเด้อมาเด้อมาเก็บมะม่วงมะม่วงไข่คำ ทางอีสานเขาเรียกว่ามะม่วงไข่คำเนาะ ทางโน้นไม่รู้ว่าเขาเรียกลูกอะไรเนาะทางภาคกลาง ไม่รู้ว่าเขาเรียกมะม่วงอะไร มัน
นี่ไงไอ้หน่วยเขียวๆนี่ซุ่มในเขียวๆนี่รู้ว่า ทิ้ง
เห็นไหมเสียดาย ไอ้ทิ้ง เอาให้เดี๋ยวปล่อยวัวเข้ามา
ตาว่าให้เก็บเข้าไป <laughs> ให้ เอากองไว้เลยมันจะไปเอาไปไว ทั้งสามเข่งสี่เข่ง
เสียดายตอนที่มันน่าจะตอนช่วงลมมันมานั่นแหละ มันลงมันก็เลยลงเยอะ
อันแบบนั้นได้แบบนั้น
เอาบอก
เอารถไปล้างแล้ว ลูกมันสวยอยู่
คือต้องคัดลูก คัดไซส์ ถ้าตัวไหนไม่มันไอ้นั่นก็เราก็
เอาตัวแข็งๆเอา
เอาให้วัวละวัวกิน ไปกี่นาทีแล้ว ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อยากจะให้เพื่อนเพื่อนดูเฉยๆขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจเด้อนะคะ ไม่ได้อะไร นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ก็มาสุขสบายครับแบบนี้
อะไร
<laughs> มีหน้าที่ถือกล้อง คือบ่เอาใส่อันไม้ขาตั้งกล้องหันตู นี่ นี่ยังเต็มอยู่ตรงนั้น
กลัวเพื่อนด้วยนะกลัวเพื่อนจะมีเพื่อนแถวๆนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่กลัวเด้อ กลัวเพื่อนด้วยนะ กลัวอาจมีเพื่อนด้วยนะ
เสียดายดิ
กลัวเพื่อนด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่กลัวเพื่อน
เดี๋ยวไปดูต้นนั้นด้วยตัวนี้เอาต้นนี้ให้หมดก่อน
ต้นนั้นมันไม่น่าจะเพราะว่าวัวเข้าไปตลอดเลย
โอ้ยังไม่ได้ปล่อยให้วัวเข้าไป
เยอะมาก
เออ เพราะว่าไม่กล้าเข้าตรงนี้นะเพราะว่ากลัวเท้า มันจะเอาขาตั้งกล้องใส่ให้นี่
ต้องไม่ต้อง เจ้านาทีแล้วเอาสัก10 นาที15 20 นาทีพอ
9 นาที ก้าวที่มั่นคง จอดนะคะ Patu
ครับ ไม่เป็นไรเด้อนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนอยากจะให้มาดูมะม่วงบ้าน Patu แค่นั้นเองว่า มันร่วงแล้วมันเยอะขนาดไหนแล้วต้องได้ทิ้ง คือเลือกเอาลูกที่มันโอเคนิดนึง มันแข็งๆแล้วก็ต้องไปคัดอีกรอบนึง นะคะ ระวังมือค่ะ
โอ้ยตั้งใจผิดสั่งดิ
ระวังมือนะคะ
เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นกันเด้อ
มันต้องได้คัด ทิ้งเสียดาย ถ้ามันเป็นเนาะบางคนเขาก็คั้นเอาไปทำ มะม่วงแผ่นเนาะเพราะว่ามันสุกหมดแล้ว ถ้าคุณขยัน
ฝั่งนี้ยังไม่เก็บใช่ไหมข้างหลังนี่
ยังจ้า
เพราะว่าไม่อยากจะปีนตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นไม้ ข้าพเจ้าเดินไม่ได้
เคย ว่าจะไม่มาเก็บแล้วนะเพราะเก็บปีไหนเนาะ ไอ้ ปวดสันหลัง ก้มอย่างนี้แหละ ก้มไม่ได้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ค่ะ <laughs> ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพ เหมือนกันเลยวันนี้ก็ให้คุณยายอยู่คุณ Patu ก็ให้คุณยายอยู่คนเดียว มาดูมาเก็บมะม่วงก่อนแล้วก็จะได้รีบกลับบ้านเหมือนกัน ดูแลสุขภาพนะคะ เราต้องเอาเราก่อนเด้อนะคะ อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังนะ สุขภาพเราต้องสำคัญกว่า อย่าง Patu ยัง จับมือโทรศัพท์ ท้ายแค่ข้างนี้ข้างเดียวนะข้างนี้ไม่นี่ยังถือว่าผิด เพราะเราไม่ได้ใช้ข้างนี้เนาะ ข้างซ้ายเนี่ยคือมีปัญหา เป็นข้างที่มีปัญหา ในการจับโทรศัพท์ทำโน่นนี่นั่น แต่อาทิตย์ก่อนทำใบเตยเนาะ มันก็จะหนัก อู้เหยียบ เหยียบเป็นเหยียบ ดูผลงานเหยียบ ดูผลงานเหยียบ โอ้กี่นาทีแล้วเนาะ ว้าย15แล้ว ขอบคุณค่ะ ไข่ดักแด้ ดีค่ะ Patu สวัสดีค่ะ มาเก็บมะม่วงด้วยกัน มาเก็บมะม่วงด้วยกันกับ Patu ร้อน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  มะม่วงด้วยกัน ไป
เก็บแล้วก็วางไว้ก่อน <laughs> รอคนมาเอา
เทหน่อยท่านพี่ เต็มเข่งเข่งใหญ่นะ เข่งที่สาม
นั่นบอกเข่งที่สี่
พอแล้ว
ให้เอาตรงนั้นได้เพราะว่าเขาสิบ่เข้าตรงนี้
มาเอาตรงนี้ ขออภัยเด้องึกงัก <laughs> มันจะงึกงักอุ้ย แถวๆนี้มะม่วงเนี่ยเวลาเอาในตลาดมันจะขายเขาจะขายราคาแพงนะ เขาจะขายแพงมาก เพราะเขาต้องกินเขาบอกว่ามันเป็นยา สมัยโบราณนะ สมัยปัจจุบันก็กินไม่ได้แล้วเนาะมันเป็นอะไรนะ เป็นเบาหวาน <laughs> เบาหวานความดันนะคะ ต้องกินนิดนึง กินพอเป็นกระสาย กินพอให้รู้รส ขอบคุณนะคะ โอ้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ Patu เด้อนะคะ อีกสัก20 นาทีก็พอ นั่งเลยนะ อยากจะให้เป็นเห็ดเผาะจังเลยอย่างนี้ เดี๋ยวปีนี้จะไปหาเห็ดเผาะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเวรกันอยู่กับแม่ ไม่ได้อีก แวบ <laughs> ถ้าถึงหัว ถ้าลงมาถึงพอดีเนี่ยอู้พระเจ้าจอร์จ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแสบตา เอาหนีกันหมดแล้ว หนีป่าแล้ว เราต้อง มันเป็นไม้ตรงนี้เนี่ย มัน เห็นไหม มันอยู่ตรงซอกๆเนาะ ก็ไม่กล้าเอาเด้อ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันลูกมันเล็ก ไม่เหมือนกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะลูกใหญ่มาก เนี่ย มันเน่าเห็นไหมคะ ส่วนที่เน่ามันกินไม่ได้ ไม่รู้เขาเรียกว่ามะถ้าแถวแถวบ้าน Patu เขาเรียกว่ามะม่วงไข่ มะม่วงไข่เพราะมันเป็นลูกมันเป็นลูกเล็กๆเนาะลูกขนาดนี้นะเห็นไหมคะเหมือนกับไข่น่ะ แต่ว่าไข่เล็ก ไข่เบอร์อะไรเนาะนี่ประมาณเบอร์3ประมาณนั้นแหละ มันไข่เล็ก อู้ ร่วงตลอด เดี๋ยวต้องให้คนอยากจะกินมันก็เยอะเนาะ ให้เขามาเก็บเอา เขาให้เขาเข้ามาเก็บเอาที่สวน มันก็จะโอเคเราก็เก็บส่วนที่เราจะเอาไป ถ้างั้นก็จะปล่อยวัวเข้ามาเนาะ เราก็จะปล่อยวัวเข้ามาแถวๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสาขอบคุณนะคะ ไม่ได้แวะไปหาใครเลยนะคะ ลงแต่ช็อตแล้วก็จบ ลงช็อตก็ยังไม่ค่อยจะมีเวลาเลยนะคะ เพราะอยู่กับแม่เนาะ อยู่กับผู้เฒ่า คือต้องอยู่จริงๆนะอยู่กับผู้เฒ่า เพื่อนจะไม่ให้เราทำอะไร เราต้องนั่งอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนท่าน แล้วเปิดเสียงดังก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจ ไม่ทำอะไรเลย อยู่กับท่านอย่างเดียว ขอบคุณค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าไปกดช็อตให้ตู่หน่อยเด้อ จะพยายามอาจจะช้าแต่ก็ไปนะคะ จะพยายามไปเด้อ ถูกเหยียบหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกมะม่วงอะไร คุณสานี่ตูเหยียบหมดแล้ว เหยียบเต็มหมดแล้ว เต็มเท้าหมดแล้ว ไม่รู้ มันก็จะเอาลูกที่มันแข็งๆนิดนึงแล้วก็ จะไปคัดไซส์อีกรอบนึง เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามัน เนี่ย บ้านกับ มะม่วง กับสวนมะม่วงไอ้ต้นมะม่วงที่เราเก็บตรงนี้นะใกล้กันเป๊ะนิดเดียวเองนะ แต่ว่าไม่รู้ ว่ามะม่วงมันสุก คิดเอา พี่ไปซื้อเมื่อวานนี้พี่ก็ไปซื้อมา มะม่วงเนี่ยแหละ ไม่คิดว่าของที่สวนตัวเองสุก เราจะซื้อมาให้หลานได้ชิม เพราะว่าหลานจะกลับกรุงเทพเนาะก็เลยซื้อมาให้หลาน เพราะว่าพระอาจารย์บอก เพื่อนบอกว่ามันเป็นยาเนาะ เลยเอาซื้อมาให้หลาน ชิม หลานกิน ในสวนตัวเอง มันใกล้เกินนะ <laughs> พอแล้ว โอ้ตายตาย นี่ไงต้นมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูต้นมัน นี่ไงต้นมัน แล้วก็ลูกมันเล็กลูกเล็กๆเห็นไหมคะ มันเต็มห้อย ตอนที่มันยังไม่สุกเนาะ มันก็ห้อยเต็มเลยนะคะ เยอะมาก ถ้าเป็นผู้เฒ่านะ ถ้าผู้เฒ่าเนี่ยโอ้ชอบมากนะคะ คนโบราณนะ อย่างยายน้องนี่ ไม่รู้ว่าทางโน้นเขามีหรือเปล่า บ้านยายน้อง แต่บ้านตู่นี่เยอะ แล้วก็จะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเขาจะปลูก เป็นบ้านที่มีต้นมะม่วงไข่นี่เยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ไม่รู้เขาเรียกมะม่วงอะไรพี่อ้าย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจตู่ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อยู่ในป่า ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ได้บุญเสมอกันนะคะ จะเอาไปถวายพระค่ะ สวัสดีค่ะ